สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ วันนี้เราก็ได้กลับมาแล้วเนาะ วันนี้เราก็ไปเข้าเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ จากที่เด็กชายเล่ามา พวกเจ้าได้รู้ว่าหยงลู่ถูกพวกค้ามนุษย์จับตัวตั้งนานแล้ว โอกาสอาศัยโอกาสลักพาตัวไปตอนนี้ถูกขังไว้ที่รังโจร เจ้าสอบถามถึงจำนวนพวกพ่อค้ามนุษย์ที่รังโจร คิดว่าหากเจ้าและอาริกุลใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำอาจจะช่วยหยงลู่ออกมาได้
อาริกุล เจ้าตามพวกเขาไปที่รังโจร แล้วไปจัดการพวกพ่อค้ามนุษย์นะ แล้วข้าจะไปตามหาหยงลู่
หวานจิน ครั้งนี้อันตรายมาก ข้าไม่ได้อยู่ข้างกาย เจ้าต้องระวังตัวนะ
แต่งตัวแบบนี้พวกพ่อค้ามนุษย์ต้องจำได้แน่ๆ หากจะแอบเข้าไปในวะให้ในรังโจร ควรจะต้องตั้งใจปลอมตัวเสียปลอมตัวปลอมตัวไม่ใช่ปลอมตัว <laughs> ปลอมตัวเสียหน่อยแล้ว อืม โอเค เป็นโบราณและกล้าหาญใช่ไหม งั้นเราก็ค้นหาในแท็กเลยค่ะ โบราณและกล้าหาญ กล้าหาญ นี่ไง เราได้พื้นหลังมาใหม่ <laughs> เอาแบบนี้ ชุดแบบนี้ รองเท้าสีฟ้า แล้วก็เอาเครื่องประดับออก ตอนนี้ อืม เครื่องประดับเอาแบบนี้แล้วกันค่ะ ต่างหู อ่ะ กระเป๋านี่ไม่ต้องถือหรอกอะ ไปพอเหอะ <laughs> เราไม่อยากแต่งนาน จะได้เสียเวลานะคะ เราสามคนแยกย้ายกันออกปฏิบัติการ เด็กชายค้นคุ้นเคยทางเข้าออกพาอาริกุลแทรกตัวเข้าไป ส่วนเจ้าให้หน้าตาสกปรกมอมแมมเดินเข้าไปในรังโจร อาศัยจังหวะนี้ตามหาว่าหยงลู่อยู่ที่ไหน เด็กชายถือป้ายหยกของอาริกุลไว้ในมือ แกล้งทำเป็นว่าตนขโมยมาเพื่อดึงดูดให้พวกพ่อค้ามนุษย์ส่วนหนึ่งเข้ามาใกล้ แล้วอาริกุลที่ซ่อนตัวอยู่ก็อยากก็ออกมาจัดการจนล้มไปทีละคน เจ้าในเวลานี้ปลอมตัวได้สำเร็จเข้ามายังห้องห้องหนึ่ง เมื่อลองเปิดประตูเข้าไปก็พบเด็กน้อยหลายคน
หยงลู่
หลงยู่ถูกเชือกมัดไว้ ปากอุดไว้ด้วยผ้า เจ้ารีบเข้าไปแก้มัดเขา เด็กคนอื่นๆก็ค่อยๆเข้ามาขอให้เจ้าช่วย ในที่สุดข้าก็พบกับดัก ตอนนี้ต้องออกจากที่นี่ก่อน ต้องอยู่ในที่ที่คุยกันได้สะดวกกว่านี้ แล้วรอให้อาริกุลมาพบ ค่อยๆแก้ปัญหา
เจ้าเด็กบ้าเอ้ย ก็บอกให้ไปด้วยกันกับพวกข้า เหตุใดถึงแอบหนีออกมา
ข้าไม่อยากกลับไปเร็วขนาดนี้นี่
หากไม่ใช่ว่าพวกเราพบว่าเจ้าถูกพ่อค้ามนุษย์จับมาแล้วก็ เจ้าแย่แน่
ยังสั่งสอนหยงลู่ไม่ทันจบ พ่อค้ามนุษย์ที่คอยลาดตระเวนค่อยๆเข้ามาใกล้ เจ้าที่ได้ยินเสียงฝีเท้าก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก พ่อค้ามนุษย์เห็นว่าประตูเปิดอยู่รีบเข้ามาดู เห็นว่าเจ้าที่สกปรกมอมแมมนึกว่าเจ้าเป็นขอทานที่ถูกบังคับอยู่ในรังโจร
เฮ้ย เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่
เห็นพ่อค้ามนุษย์เหมือนจะไม่ได้ดูจะดูไม่ได้ดูเจ้าออก จึงโกหกไปว่าเมื่อครู่หยงลู่เป็นลมไปเข้ามาป้อนน้ำให้เขาเอาให้เขาเขาจึงฟื้นขึ้นมา ทำไมเราถึงอ่านกระตุกกระตักอะขอโทษด้วยนะคะทุกคน หลังจากพ่อค้ามนุษย์ได้ฟังลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เกิดความสงสัยอะไรในตัวเจ้า
แก รีบออกไปหาเงินมาให้ข้าซะ ไม่งั้นเย็นนี้ไม่มีข้าวกิน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เมื่อเห็นพ่อค้ามนุษย์ออกไปจากห้อง เจ้าจึงช่วยแก้มัดให้เด็กคนอื่นๆ ลากหยงลู่ลุยออกไป พ่อค้ามนุษย์ที่เดินออกไปไกลยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล หันกลับมาเห็นเจ้ากำลังลากหยงลู่หนีออกไปพอดีจึงรีบตามพวกเจ้ามา
นี่กล้าหลอกข้างั้นเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใครจะหยุดล่ะ
หยงลู่รีบหนีเร็ว อาลีกุลรอพวกเราอยู่ด้านนอก
เมื่อเห็นพ่อค้ามนุษย์จะตามมาทันทีทันจะทันแล้ว เจ้ารีบผลักหยงลู่แล้วหันหลังกลับไป กะว่าจะยื้อเวลาให้หยงลู่หนีไป โชคดีว่าอาริกุลกับเด็กชายคนนั้นมาทันเวลา จัดการกับพ่อค้ามนุษย์ที่กำลังตามเจ้าจนล้มลงไป เจ้าจึงร้อนรอดมาได้ ไม่ใช่ร้อนดิ
อาลีกุล เจ้า เจ้ามาทันเวลาทุกครั้งเลยนะ
ถ้าไม่มีข้าอยู่ข้างๆ เจ้าจะทำอย่างไร
พวกพ่อค้ามนุษย์ล้วนแต่ถูกเจ้าขังไว้ในห้อง แล้วเจ้าช่วยเด็กๆที่ถูกขังไว้ที่นี่หนีออกทั้งหมด และส่งให้กรมฝ่ายในเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วจึงจากไป ทะเลาะไม่หยุด ทะเลาะกับใครแล้วเนี่ย ในที่สุดเรื่องพ่อค้ามนุษย์ก็คลี่คลายลง ขากลับเสียเวลาไปมาก ตอนที่พวกเจ้าต้องรีบกลับไปที่เรือเสด็จประพาสทางใต้แล้ว มาถึงที่ริมกอต้นกก อาหลีกุลลากเรือลำเล็กออกมา เจ้าลากหยงลู่ให้ขึ้นเรือ
ข้า ข้า ข้าไม่อยากกลับไป
หยงลู่อย่าให้มันมากเกินไปนะ
หวานจิน องค์ชายสี่ซนไปหน่อย เจ้าอย่าได้โกรธเขาเลย
ข้าไม่ได้อยากให้พระเจ้ามาช่วยข้าสักหน่อย
อุตส่าห์ช่วยออกมาแท้ๆ ไม่คิดเลยว่าหยงลู่จะดื้ออยู่อีก เจ้าวิ่งวุ่นมาทั้งวัน สิ่งที่อัดอั้นในใจก็อั้นไม่อยู่ตั้งก็อั้นไม่อยู่มาตั้งนานแล้ว
ก็เพราะความมุทะลุของเจ้านี่แหละ เกือบจะได้เป็นขอทานริมถนนไปตลอดชีวิตแล้วไหมเล่า ถึงตอนนั้นพระสนมจิ้นเฟยจะเสียใจขนาดไหน ต่อให้เจ้าจะซุกซนติดเที่ยวเล่นอย่างไร ก็ควรจะต้องนึกถึงเสด็จแม่ของเจ้าบ้างสิ
ยงลู่ก้มหน้า ปลายเท้าเตะหินทรายไปมา ถูกเจ้าด่าก็ไม่ได้เถียงกลับ
ขอโทษ
<laughs>
เอาละ กลับกับพวกเราโดยดีนะ อีกหน่อยถ้าข้ามีโอกาสไว้จะพาเจ้าออกมาเที่ยวอีก
เจ้าพูดแล้วต้องรักษาคำพูดนะ มิเช่นนั้นข้าจะไปฟ้องเสด็จแม่
ถงเจียนัดแนะสถานที่รับพวกเจ้าแล้ว เมื่อเห็นเรือลำน้อยของพวกเจ้าค่อยๆเข้ามาในสายตา ถงเจียดีใจอย่างยิ่ง เมื่อเรือเทียบท่าแล้ว พวกเจ้ากลับมายังเรือขบวนเสด็จประพาสทางใต้ในที่สุด เพียงแต่ไม่รู้ว่าช่วงเวลาที่พวกเจ้าไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือไม่
ที่แท้เป็นเจ้าที่ลักพาตัวหยงลู่ไป
สนมจิ้นเฟยพานางกำนัลสองสามคนเดินมาทางเจ้าด้วยท่าทีโมโห เมื่อเข้ามาใกล้ก็ยื่นมือไปลากหยงลู่ที่หลบอยู่หลังพวกเจ้าอยู่หลังเจ้ากลับไป
เสด็จแม่
ฉันหวานจิน เมื่อก่อนฮองเฮาโปรดปรานเจ้า จะทำอะไรตามใจจนเคยตัว ตอนนี้บังอาจมาลักพาตัวลูกรักเข้าไปงั้นเหรอ
ข้าไปลักพาตัวเขาตอนไหนกัน ท่านอย่ามาพูดให้ร้ายคนอื่นนะ
ช่างเป็นหญิงที่ไร้การอบรมเสียจริง วันนี้ข้าจะไปกราบทูลเรื่องนี้ต่อหน้าฮ่องเต้
เออไม่ฟังอะไรเลย <laughs> เราต้องอัพอะไรอีกเหรอ นี่ไง อัพเลเวล เดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแป๊บนึงนะ มีอะไรให้รับเอ่ย โอเค อยู่ในเป้มีอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีสิ่งของที่ต้องอัพเราก็อัพไปก่อนนะคะทุกคน ดีกว่าแบบได้ใช้ป้ายเพื่อที่จะได้ให้เราไม่แพ้นะ อ่ะ อัพคนไหนก็อัพมั้ง อ่ หมดแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องรวมตัวนี้นี่คะ ต้องรวมสองอัน ที่ไม่รวมหมดเนี่ย กลัวว่าจะมีผู้ติดตามมาใหม่แล้วจะได้อัพอีกนะคะทุกคนก็เลยไม่ ไม่รวมหมดในทันทีนะ ปึ๊บ เรียบร้อย ยกระดับสำเร็จ โอเค เราไปทุกคนตอนนี้เป็นสีฟ้าหมดแล้วนะคะ <laughs> โอเค ผู้ติดตามของเราเป็นสีฟ้าหมดแล้วทีนี้เราก็จะไปต่อสู้กันเลยดีกว่า ต่อสู้ แพ้เหรอ แพ้จนได้ งั้นก็ ตกลง เรามีบัตรสงครามอยู่นะคะ ก็ยังแพ้อยู่ ใช้ถึงสามบัตรเลยเหรอ ทำไมใจร้ายจัง สนมจิ้นเฟยท่าทางเกรี้ยวกราด ยืนกรานว่าเจ้าเป็นหญิงร้ายที่ลักพาตัวหยงลู่ จ้องกังวลว่าสนมจิ้นเฟยจะไปดึงคนอื่นเข้ามา ทำได้แค่ให้หยงลู่เป็นผู้อธิบายเอง
หยงลู่ เจ้าอธิบายกับจิ้นเฟยเอง
ข้า
เสียงโต้เถียงกันได้ยินถึงสนมเสียนเฟยที่อยู่ไม่ไกล นางเข้ามาได้จังหวะ ทำให้สนมจิ้นเฟยที่กำลังโกรธกำลังเป็นฟืนเป็นไฟสงบลงไม่น้อย
มีเรื่องอะไรถึงได้โหวกเหวกเช่นนี้ ไม่กลัวรบกวนฮ่องเต้หรืออย่างไร หม่อมฉัน สนมจิ้นเฟย ในเมื่อเจอตัวองค์ชายสี่ที่หายตัวไปแล้ว เช่นนั้นก็รีบกลับไปดูแลให้ดีซะสิ เพคะ ยงลู่กลับห้องกับแม่
สนมจิ้นเฟยลากหยงลู่จ้องเจ้าด้วยสายตาโหดเหี้ยมก่อนจะเดินจากไป แต่เจ้าหยงลู่น่ะสิยังหันมาหัวเราะพวกเจ้าอีก
พวกเจ้าก็รีบกลับไปพักผ่อนเถิด เดี๋ยวดึกหน่อยจะมีงานเลี้ยงนะ
ขอพระทัยพระสนมเสียนเฟย หม่อมฉันจะกลับไปเตรียมตัวประเดี๋ยวนี้
การเสด็จประพาสทางใต้ยังอีกยาวนาน บางทีการเข้าใจผิดกับสนมจิ้นเฟยครั้งนี้ ช้าเร็วคงได้คลี่คลาย จบบทแล้วนะคะทุกคน นายหญิงน้อยเมื่อครู่มีคนในวังมาส่ง เทียบเชิญไปงานเลี้ยง แจ้งให้นายหญิงน้อยไปร่วมงานด้วย คืออะไร งานเลี้ยง แต่หมิงเซียงเห็นว่าคนคนนั้นไม่น่าไว้วางใจ นายหญิงน้อย งานเลี้ยงนี้น่าจะไม่ชอบมาพากล คืออะไรอะ ไหนไปดูดิคะ นี่เหรองานเลี้ยง ยินดีด้วยเอาชนะยายหญิงน้อยนาถาสำเร็จ นาถา หรือนาถากันแน่ เที่ยงคืนจะมีศัตรูใหม่ โอ้โห <laughs> จะมีศัตรูใหม่นี่เขาเรียกงานเลี้ยงเลยเนี่ย ไหนไหนไหน เรามีอะไรได้มาใหม่เอ่ย กรอบรูปนี่เองค่ะ เปลี่ยน ได้มาก็เปลี่ยนเลย <laughs> โอเค เราไปเริ่มเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ท่านแม่กังวล สนมจิ้นเฟยโกรธเจ้า เพราะความเข้าใจผิดครั้งครั้งก่อน ทั้งยังบังคับกักบริเวณหยงลู่หลายวัน เจ้าอยากจะอธิบายกับสนมจิ้นเฟยให้เข้าใจ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเหมาะๆ ขบวนเสด็จประพาสทางใต้ยังคงเดินหน้าไปตามกำหนดการ เดิมมีหยุดอยู่กับที่บ้าง เอ่อ สะดวก หมายความว่าไง เดิมมีหยุดอยู่กับที่บ้าง สะดวกต่อการลงเรือ ลงจากเรือไปตรวจสอบ อ๋อ อ๋อ นี่เราอ่านเว้นวรรคผิดงั้นเหรอ
เดิมทีข้าควรจะใช้โอกาสตามเสด็จนี้ออกมาผ่อนคลายสบายใจ แต่ม้วนผ้าปักไปซานก็ยังหาไม่ครบ ชายชุดดำก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่
นายหญิงน้อย นายหญิงน้อย
หมิงเซียง มีอะไรเหรอ
มีองค์ชายมาเยี่ยมเยียน บอกว่าอยากเข้าพบนายหญิงน้อยเจ้าค่ะ
หลังจากที่หมิงเซียงจัดชุดให้เสร็จ ค่อยๆเดินออกไปจากห้อง พบเด็กหนุ่มกำลังมองไกลออกมาอยู่พอดี ด้านหลังมีคนติดตามอยู่หนึ่งคน ถือของพะรุงพะรัง
หยงลู่ พระสนมจิ้นเฟยไม่ได้กักบริเวณเจ้าหรอกเหรอ
ข้ามีวิธีของข้าแล้วกัน
ที่แท้เรื่องที่หยงลู่เล่าเรื่องให้ เรื่องที่ถูกพวกค้ามนุษย์ลักตัวไป โชคดีที่เจ้ามาช่วยไว้ได้ ให้กับสนมจิ้นเฟยได้รับทราบ แล้วแม่หยงลู่จะถูก อ่า ถูกดู ถูกดุแน่เลยค่ะ ไม่ได้ถูกดูแน่ ถูกดุถูกตี แต่หลังจากสนมจิ้นเฟยรู้เรื่องแล้วก็ถือติดค้างบุญคุณเจ้าไว้
หลังจากที่เสด็จแม่รู้เรื่องก็เสียใจมาก แต่ก็มิอาจเสียหน้ามาหาเจ้าได้ ดังนั้นข้าจึงมาขอโทษเจ้าอย่างจริงใจแทนเสด็จแม่
<laughs> หยงลู่ให้นางกำนัลที่อยู่ด้านหลังเอาของขวัญมาส่งให้ตรงหน้าเจ้า แม้จะไม่ใช่ของมีราคาเพียงแต่ก็มากพอจะแสดงถึงน้ำใจ ในเมื่อสนมจิ้นเฟยส่งคนมาบอกกล่าวและมอบของขวัญให้แล้ว ข้าก็ควรจะตอบกลับไปอย่างไรนะ ให้อภัยใจกว้าง อ่า อันแรกแล้วกันค่ะ แสดงออกว่าไม่ได้เอาเรื่องนี้เก็บมาคิด และบอกหยงลู่ว่าอย่าซุกซนเช่นคราวก่อนอีก
ทำไมข้ารู้สึกเหมือนเจ้ายังโกรธเสด็จแม่อยู่อะ
เรื่องนี้พระสนมจิ้นเฟยก็ทึกทักเอาเองจนเกินไป วันนั้นข้าไม่ได้พูดอะไรสักคำ นางกลับขู่ข้าว่าจะไปฟ้องฮ่องเต้
นายหญิงน้อย พระสนมอยากคบค้ากับท่านด้วยใจจริง ถือเป็นบุญของท่าน เหตุใดบ่นถึงพระสนมเช่นนี้
ข้าพูดความจริง สนมจิ้นเฟยไม่แยกดีชั่ว ข้าพูดไม่ได้งั้นเหรอ
อะไรเนี่ย บอกไม่เอาความแล้วยังจะมายักยักอะไร
พวกเจ้าเลิกเถียงกันได้แล้ว เฉินหว่านจิน หากเจ้ายังโกรธเสด็จแม่ของข้าอยู่ ก็โปรดฟังข้าอธิบาย
หลงยู่หยุดนางกำนัลที่กำลังรีบร้อนปกป้องสนมจิ้นเฟย ลากเจ้าเข้าไปในห้องแล้วเล่าเรื่องราววัยเด็กที่ประสบมาด้วยตัวเองให้เจ้าฟัง ที่แท้การที่สนมจิ้นเฟยตั้งครรภ์และคลอดโอรสออกมาได้อย่างปลอดภัยนั้นไม่ง่ายเลย ในวังหลังหากได้หากได้ให้กำเนิดโอรสที่แข็งแรง ก็จะได้อาศัยบารมีของลูกชายนี่แหละทำให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น อ๋อ ฮองเฮาใจกว้างดูแลสนมจิ้นเฟยมาโดยตลอด แต่เกากุ้ยเฟยผู้ลำพองไม่เคยใจกว้างด้วย ในสายตาเอาแต่มองสนมจิ้นเฟยเป็นเสี้ยนหนาม
ที่สนมจิ้นเฟยเจอมาก็ไม่ง่ายเลยจริงๆ ตระกูลทางบ้านไม่ใช่ข้าราชการยศศักดิ์สูงอะไรด้วย แล้วยังต้องคอยหลบการถูกลอบทำร้ายจากวังหลังอีก
เสด็จแม่มักจะเป็นห่วงความปลอดภัยของข้า มักจะขังข้าไว้ในห้องนอน แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ ข้าก็ยิ่งกระหายอยากรู้ชีวิตข้างนอก
เจ้าฟังหยงลู่เล่าจบจึงรู้ว่าตัวเองพูดเกินไปจริงๆ จึงได้ขอโทษหยงลู่อย่างจริงใจ พูดเสร็จก็ให้หมิงเซียงหยิบกล่องอาหารมา ด้านในเป็นเครื่องพอกหน้าชั้นยอดที่ก่อนหน้านี้ค้นคว้าและผลิตขึ้นผลิตด้วยกันกับสำนักฝ่ายใน จะยื่นให้กับหยงลู่ด้วยตัวเอง หวังว่าจะได้มอบให้สนมจิ้นเฟยเป็นของขวัญ หมอกพิษหนา โจรเหรอ หลังเข้าสู่ยามราตรี เจ้านั่งอยู่โต๊ะพิจารณาถึงเรื่องที่หยงลู่คุยกับเจ้าเมื่อกลางวัน ในวังหลวงนี้ต่อให้เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยดีมากแค่ไหน แต่เมื่ออยู่ภายใต้การแย่งชิงซึ่งความรักและเบื้องบน ก็ทำให้เปลี่ยนไปเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึก ขี้ระแวง หรือแม้กระทั่งใช้สารสารพัดวิธี เปลี่ยนให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนที่มีพิษสงร้ายและร้ายกาจจนถึงที่สุด
หรือว่าต่อไปตัวข้าเองก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบเดียวกับพวกนางงั้นเหรอ
ทำไมถึง ก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง นั่งอยู่โต๊ะ นั่ง เอ๋นั่งอยู่หน้าโต๊ะขยับแก้วน้ำไปมา แม้กระทั่งขนมไส้ถั่วที่ชอบกินยังไม่แตะสักนิด รีบนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะกระปรี้กระถึงจะกระปรี้กระเปร่า ขณะที่กำลังเตรียมจะเดินไปที่ข้างเตียงนั้น ก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกหน้าต่าง ตามหลักแล้วหมิงเซียงและเสี่ยวลู่จือจะเข้านอนแล้วใครอยู่ข้างนอก เจ้าอดไม่ได้ที่จะไม่สนใจเสียงแปลกๆที่ได้ยินเสียงจากข้างนอก เจ้าตัดสินใจ ตามหาอาวุธซ่อนไว้ข้างหลัง เอาซ่อนไว้ข้างหลังดีกว่าค่ะ หยิบของติดมาหนึ่งอย่างซ่อนไว้ข้างหลังเอาไว้เป็นอาวุธ สะสมความกล้าค่อยๆเปิดประตูออกอย่างระมัดระวัง ผลักร่องประตูแคบออก และรีบออกไปตรวจสอบอย่าเออสถานการณ์ด้านนอก
ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา หรือจะเป็นหน่วยองครักษ์ลาดตระเวนผ่านมา
ถอนหายใจออกเฮือกหนึ่ง อดคิดไม่ได้ว่าตัวเองจะระแวงเกินไป รีบปิดประตูกลับไปนอนดีกว่า ใครจะรู้พอหันหลังกลับมาก็ชนเข้ากับอ้อมอกแข็งแกร่งอย่างจัง มือคู่หนึ่งโอบเอวเจ้าแน่นอย่างรวดเร็ว คนตรงหน้าสวมชุดดำสวมหมวกคลุมหน้าสวมหมวกคลุมหน้าและไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายชีวิตเจ้าราวกับไม่ใช่คนร้าย เจ้าสุขสวมกอดอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าก็ได้สติ เอาของในมือตีเข้าที่ชะชายชุดดำตรงหน้า
ไอ้คนลามกจกกระเปรต
ทำไมเสียงแหลมจังเลยเนี่ย
กอดเจ้าเข้าหน่อยต้องเอาชีวิตข้าเลยงั้นเหรอ
สวีเฟิง
ทำไมเป็นเจ้าอีกแล้วล่ะ
เจ้าฟังจากเสียงจึงรู้ว่าคนตรงหน้านี่คือชายชุดดำที่มีสัมพันธ์แนบชิดกับเจ้าเมื่อก่อนหน้านี้ คิดไม่ถึงว่าผ่านไปได้ไม่กี่วันแท้ๆ ก็กลับมา อะไรคือแอะอั่งเหรอ ไม่ ไม่เข้าใจคำนี้เลยจริงๆ เจ้าอีกแล้ว
เจ้านี่มัน หน้าไม่อาย รีบปล่อยข้านะ
คิดไม่ถึงว่าเจ้าดูผอมแห้ง พอได้กอดเข้ามือสัมผัสก็ไม่เลวเลยนะ
เจ้าเป็นใครกันแน่ กลั่นแกล้งข้าครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้ามีแผนอะไรกันแน่
ชายชุดดำจากเดิมที่โอบมือเจ้าไว้จู่ๆก็ปล่อยออก ทั้งยังหันหลังให้เจ้าอีก ราวกับว่ารู้สึกโกรธกับคำพูดของเจ้า
ข้ามีแผนไม่ดีกับเจ้าเหรอ เกรงว่าคนที่อยู่สอพอข้างกายเจ้า จะเป็นคนที่หลอกใช้เจ้าที่แท้จริง
เจ้าไม่ได้ใส่ใจชายชุดดำอีก เขาเห็นเจ้าดูเหมือนกำลังโกรธงอน ก็ไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัว ทั้งประโยคสุดท้าย ทิ้งทิ้งทิ้ง <laughs> ทิ้งประโยคสุดท้ายไว้แล้ว โดดออกหน้าต่างจากไป
เจ้าจำเอาไว้ อย่าได้สืบทอดต่อไปอีก
สืบทอดเหรอ หมายความว่ายังไง หมายถึงเรากำลังสืบเรื่องของหวานจินหรือว่าสืบเรื่องของผ้าหรือสืบอะไรกันแน่ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เราก็ถือว่าใช้เวลามานานพอสมควรแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะคะ มันก็อันเดียวกันไหมล่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ